สวัสดีคนรักกุหลาบทุกคนค่ะ วันนี้โสภีจะพามาอัปเดตสวนกุหลาบเล็กๆของโสภีนะคะ ก่อนที่จะตัดแต่งนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ วันนี้โสภีพาเริ่มที่น้องไลล่านี่นะคะ ออกดอกเต็มต้นเลยนะคะ แต่ตอนนี้เป็นเดือนเมษาค่ะ ช่วงหน้าร้อนเนาะ ดอกน้องก็จะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ และโดยธรรมชาติสายพันธุ์ของน้องไลล่าก็จะไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า เจอปัญหาเพลี้ยระบาดค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ อันนี้คือลักษณะที่โดนเพลี้ยระบาดนะคะ ก็เลย มาอัปเดตให้ทุกคนพาชมก่อนที่จะต้องตัดแต่ง ทั้งสวนเลยนะคะ เพื่อที่จะกำจัดเพลี้ยนะคะ ต้องเด็ดทิ้งหมดเลยนะคะ เพื่อที่จะขออภัยค่ะ จะกำจัดเพลี้ย นะคะ อย่างน้องฟริวเนี่ยค่ะ โดนหนักที่สุดเลยค่ะเนี่ยค่ะ โดนเพลี้ยนะคะ จริงๆน้องฟริวเป็นดอกที่น่ารักมากเลยนะคะ เนี่ยสีชมพูน้องก็สู้มากเลยนะคะ เจอเพลี้ยแต่ก็ออกดอกกันตลอดเลยนะคะ ทั้งหมดนี้หลังจากที่ อัดคลิปนี้แล้วนะคะ โสภีต้องตัดทิ้งหมดเลยนะคะ ส่วนคนนี้ค่ะโรบดีคอเรตค่ะ ก็ กำลังออกดอกเลยค่ะทุกคน เสียดายมากเลยอ่ะ คือ ใจหนึ่งก็อยากจะรอชมน้องบานนะคะ เดี๋ยวจะลองปรึกษาแอดมินของ Rose in Love นะคะว่าดอกที่ออกแล้วเนี่ยเราจะ สามารถ ชื่นชมน้องไว้ก่อนได้ไหม หรือว่า แต่ตามหลักการจริงๆมันต้องตัดทิ้งหมดเลยค่ะทุกคนเพื่อที่จะ กำจัดเพลี้ยทั้งสวนนะคะ ทางนี้ค่ะน้อง อีเลียสค่ะ อันนี้ น้องจะดอกเล็ก ลงนะคะ เนื่องจากว่าช่วงฤดูร้อนเนี่ยกุหลาบเขาจะออกดอกรอบดอกเร็วมากนะคะ แล้วโสภีไม่ได้พักต้นน้องนะคะ เนี่ยค่ะ ออกดอกเต็มเลยค่ะ ก็พอเราไม่ได้พักดอกเขาก็จะค่อนข้างเล็กนะคะ ก็รอบนี้ ก็น่าจะต้องพักต้นน้องนะคะ ก็อยู่ในสวนที่มีเพลี้ยเหมือนกัน แต่น้องไม่ได้โดนเยอะเหมือนน้องฟิวนะคะ แต่ก็โดนเหมือนกันนะคะ ทางนี้ค่ะน้องเพิ่งรับมาใหม่ควีนสิริกิติ์ค่ะ สวยมากนะคะ สีเหลืองนะ ก็พอมาลงสวนปุ๊บก็เจอทันทีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ น้องหนอนนะคะ แต่น้องก็ยังสวยอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ น้องควีนสิริกิติ์นะคะ สีเหลือง อันนี้คือบานแล้วนะคะ แต่อันนี้คือพอเริ่มบานเนี่ยค่ะทุกคนตอนที่โสภีอัดคลิปเปิดกล่องที่บอกว่า ปลายกลีบเขาจะมีสีแบบ ส้มชมพูเนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ และพอเริ่มบานก็จะเริ่มสีเหลืองชัดขึ้นนะคะอันนี้คือบานแล้วนะคะเนี่ยโสภีเจอเพลี้ยเข้าไปไต่ในตัวน้อง ตายแล้วนะคะ โดนไปแล้วนะคะ แต่ว่าตอนแรกๆที่เริ่มตูมเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นสีออกตรงกลีบดอกนะคะ ทุกคนเห็นไหม เนี่ยเป็นแบบเป็นปลายกลีบเป็นสีชมพูส้มๆนิดๆนะคะ ตรงนี้เป็นไม่ใช่เพี้ยนะคะ เป็นแบบเป็นสีที่เป็นส้มๆชมพูตามสายพันธุ์ตอนที่ โสภีเปิดกล่องแล้ว อ่านจากลักษณะสายพันธุ์ของน้องเขานะคะ ทางนี้น้องลิมอนเซลโลค่ะ กุหลาบสีเหลืองนะคะลิมอนเซลโลก็ กำลังออกดอกค่ะ มาหนึ่งดอกเป็นกุหลาบฝรั่งเศสนะคะลิมอนเซลโลนะคะ แล้วก็มีดอกตุ้มๆเต็มเลยค่ะ เป็นที่น่าเสียดายมากเลยนะคะ โสภีต้องทำใจอย่างไร ที่จะต้อง เด็ดยอด เด็ดดอก ทิ้งหมดเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เพราะว่าน้องโดนเพลี้ยเห็นไหมคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เอาออกเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้ ตัวเพลี้ยเนี่ยเข้าไป เกาะอยู่ตามดอกตามยอดของ ที่ยังไม่โดนนะคะ แต่เดี๋ยวโสภีลอง ต่อรอง <laughs> กับตัวเอง โดยการปรึกษาแอดมินของ Rose in Love อีกทีหนึ่งว่าถ้ายอดที่ยังไม่โดนเพลี้ยเราจะสามารถเก็บน้องไว้ได้ไหมนะคะ แต่ด้วยหลักการเนี่ยเนาะโสภีก็รู้อยู่ว่าหลักการมันก็คือต้องตัดแต่ง เด็ดทิ้งทั้งหมดนะคะ แต่เราจะลองปรึกษาเขาดูนะคะว่ามันจะมีทางออกให้เราไหมที่เราจะยังสามารถคง ดอกที่ไม่ได้โดนเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนี่ยน้องไม่ได้โดนเพลี้ยเนี่ยเราจะสามารถเก็บไว้ได้ไหม นะใจโสภีก็โอนเอียงไปทางได้นะคะ เราก็อยากเห็นดอกเนาะ เนี่ยค่ะอันนี้ยังไม่โดนเพลี้ยนะคะ ทุกคนนี่ก็เริ่มเข้าข้างตัวเองแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ น้อง โรบดีคอเรตก็ไม่ได้โดนนะคะ ยังไม่โดน แต่มีส่วนที่โดนแล้วก็มีค่ะเนาะอย่างคนนี้น้องโรบดีคอเรตคนนี้โดนแล้วค่ะ โดนนิดนึงไม่นิดค่ะเยอะเลย ก็คือข้างในจะมี เพลี้ยมีตัวอ่อนเพลี้ยข้างในเต็มเลยนะคะ อย่างเงี้ยต้องเด็ดออกนะ แต่น้องฟิลน่าสงสารมากเลยโดนทั้งหนอนโดนทั้งเพลี้ยแบบเต็มๆเลยค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวโซพี่พามาชมน้องไลล่าอีกทีนะคะกำลังบานเต็มต้นเลยค่ะทุกคน มีทั้งที่โดนเพลี้ยไลล่า น้องไลล่ากับน้องฟิลเนี่ยค่ะ ทางเนี้ยค่ะ จะเป็นสองต้นที่โดนเพลี้ยหนักมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหมไม่รู้ให้ดูอย่างเนี้ยค่ะ โดนอย่างหนักเลยนะคะ เนาะ ว้าวทุกคนน้องโอ๊บค่ะ น้องโอ๊บกำลังออกดอกอ๋อไม่ใช่ อันนี้น้องไลล่าค่ะ น้องโอ๊บกำลังแตกยอดแล้วก็ออกดอก แล้วน้องจะต้องโดนตัดด้วยไหมนะ เนี่ยค่ะ น้องโอ๊บ นะคะโอบน้องโอบโอบนะคะเดี๋ยวโสภีให้ดูน้อง ควีนสิริกิติ์ทางฝั่งนี้ชัดๆอีกทีที่ว่ากลีบเขาจะเป็นสีเนี่ยค่ะทุกคน เห็นไหมเดี๋ยวนะกล้องไม่โฟกัสเป็นสีชมพูข้างนอกอะค่ะเนี่ยเป็นชมพู ส้มๆนะคะแต่พอบานแล้วนะคะเขาก็จะเป็นสีเหลือง เนี่ยค่ะสีเหลืองอันนี้คือบานแก่แล้วก็จะเริ่ม เหลืองอ่อนแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีความเป็นตรงนี้ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ยค่ะปลายกลีบเป็นสีชมพู นะคะเนี่ยเป็นสีชมพู อันนี้ดอกตูมค่ะเนี่ยค่ะน้องควีนสิริกิติ์ที่บอกว่า ตรงปลายกลีบจะเป็นสีชมพูนะคะชมพูส้มๆนะคะ โอเคเนาะ ถูกต้องตามสายพันธุ์ฝั่งนี้นะคะ น้อง คามายเนี่ยก็โดนเพลี้ยเล่นงานเหมือนกันแต่ที่ มากกว่าเพลี้ยก็คือเนี่ยค่ะโดนหนอนค่ะ น้องคามายช่อนี้ช่อใหญ่แต่ว่าก็โดนทั้งเพลี้ยและหนอนนะคะต้นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งต้นที่ต้องตัดออกหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะทุกคน โชว์ตัวเลยค่ะน้องเพลี้ยเรานะคะ เนาะทางนี้ค่ะเป็น พยับหมอกนะคะที่ มีความน่ารักมากพยับหมอกไม่ใช่กุหลาบนะคะ บางคลิปโสภีก็เผลอพูดไปเป็นกุหลาบเนาะ พยับหมอกชื่อพยับหมอกนะคะเป็นดอกไม้สีฟ้านะคะอันนี้ค่ะ3 เดือนแล้วนะคะที่ออกดอกมาน้องก็ทยอยออกดอกไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะนี่ก็เริ่มออกดอกอีกแล้วนะคะไม่เคยที่จะ ไม่มีดอกให้เชยชมเลยนะคะใครสนใจไป ซื้อน้องมาปลูกได้นะคะต้นนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ2 ปีแล้วนะคะโสภีซื้อมาต้นเล็กๆค่ะปลูกมาได้2 ปีแล้วนะคะคุ้มจริงๆค่ะทุกคนน้องสวยมากค่ะ กลับมาที่น้องลิมอนเซลโลนะคะเดี๋ยวพาไปดูอีกส่วนหนึ่งนะคะทุกคน ทางส่วนนี้นะคะโสภีเพิ่งรับมาใหม่ค่ะน้อง เดี๋ยวนะจำชื่อน้องอะไรนะ พีชไดค่ะทุกคนพีชไดนะคะแต่ว่า น้องเต็มดอกเต็มต้นเลยนะคะแต่ว่า เจอแดดแรงค่ะโสภีไม่ได้เอาไปพักไว้ในที่ร่มก็น้องก็ดอกไหม้นะคะ ส่วนดอกที่ไม่ไหม้ก็ยังคงความสวยอยู่นะคะเดี๋ยววันนี้อาจจะต้องย้ายน้องเข้าร่มไปก่อนนะคะเนาะ แล้วค่ะน้อง เพิ่งรับมาจริงๆต้องพักฟื้นใน ที่แดดรำไรก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านี้ต้นอื่นโสภีก็ไม่ได้พักนะคะ แต่น่าจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เป็นเดือนเมษาอากาศร้อนมากนะคะ กุหลาบก็เลยสู้ไม่ไหว เดี๋ยวต้องพาน้องเข้าไปในที่แดดรำไรนะคะ เช่นเดียวกันกับน้องคาเร่ค่ะ ทางนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะเห็นไหมคะใบไหม้เลยค่ะอันนี้ไหม้แดดนะคะ ไม่ใช่เพลี้ย ไหม้แดดเนื่องจากเพิ่งรับน้องมาแล้วไม่ได้เอาไว้ในที่แดดรำไรนะคะ ก็เดี๋ยวต้องยกน้องเข้าไปในที่แดดรำไรค่ะ ทางฝั่งนี้โรยหมดแล้วค่ะ อันนี้น้อง Scented Air ค่ะ หอมแรงมากค่ะทุกคนกำลังออกดอก อันนี้โรยไปแล้วช่อใหญ่มากเลยนะคะ ทางฝั่งนี้กำลังจะบานนะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวพี่ต้องเด็ด อันนี้ทิ้ง เนี่ยค่ะเนาะ นี่ดอกตูมสวยมากนะคะ แล้วก็หอมมากค่ะทุกคน Scented Air ของค่าย Rosa Orientis นะคะ ใครสนใจ เอฟไปเลี้ยงได้นะคะ ทนมากเลยค่ะทุกคนเนี่ยค่ะน้องจะเป็นพุ่มสูงนะคะนะแต่ทนมากนะคะ โสภีปลูกใส่กระถางและวางไว้ที่ดินแล้วรากเขาลงดินไปแล้วต้นนี้2 ปีแล้วนะคะ ทนมากนะคะ เลี้ยงง่ายมากค่ะ แนะนำค่ะ ช่อนี้เป็นของน้อง JML Austin นะคะ ก็ ทนมากเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะเนาะ โอเคค่ะ จริงๆเหลืออีกสวนหนึ่งแต่สวนนั้นไม่มีอะไรให้ดูเลยค่ะ โดนด้วงกุหลาบแล้วก็โดนหนอน กินเรียบเลยนะคะถ้างั้นวันนี้โสภีมามอบความสุขให้ทุกคนกับ สวนเล็กๆของโสภีนะคะ ให้ พบทั้งความสวยงามแล้วก็ อาจจะมีความที่ไม่สมบูรณ์แบบก็คือมีเพลี้ยมีหนอนนะคะ ก็เป็นธรรมชาติของการเลี้ยงกุหลาบนะคะ ก็อาจจะเจอปัญหาบ้างเนาะ ก็เหมือนชีวิตเรานะคะ เจอปัญหาบ้างเราก็ค่อยๆคิด ค่อยๆหาทางแก้ไขกันไปนะคะ อันไหนแก้ได้ก็แก้ไปนะคะ ปัญหาไหนที่เป็นเรื่องที่ควบคุมได้เราก็จัดการไป แต่ถ้าควบคุมไม่ได้เราก็ยอมรับมันค่ะ แล้วก็ต้องปล่อยมันไปเนาะ โอเค โสภีลาไปกับน้อง พีชไดเพิ่งมาใหม่จำชื่อไม่ค่อยได้นะคะ พีชไดดอกนี้นะคะ โอเคค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้รับความสุขจากการชื่นชมสวนกุหลาบเล็กๆของโสภีนะคะ ลาไปกับน้องพีชไดชอบดอกนี้นะคะ ขอให้ทุกคน พบความสุขในทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ